อ้าว ฝนตกตกหมู่นอนหลับเบิดเจ้าของบ่นอนย่างเล่นเซ้ย
เราเปลี่ยนเพิ่ม
เฮ็ดเอ้ย ควร ไปละบัดนี้ โอ้เพิ่นได้หม้องอยู่ดีตะนายเพิ่นกินแล้วเพิ่นสิได้กินน้ำพี่น้อง กินน้ำไปติล่ะ กินติล่ะ อืองามครับพี่น้อง ฝนตกปรอยๆครับนี่ ฝนตกปรอยๆ บรรยากาศดีมากเลยครับอยู่ที่ศาลาดาวจรัสฟ้านะครับ บรรยากาศแบบร่มรื่นแห้งครับ อ่า อ่า อาหารตะแพงหลายพี่น้องเอ้ย มันน่ารักมากเลยนะครับ